มันน่ารัก แต่อันที่จริงดูเหมือนว่าพวกเราถูกกำหนดมาให้รู้สึกชื่นชมชีวิตน้อยๆเหล่านี้ แม้ว่ามันจะไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกับเรา และเราก็อดเอาใจช่วยไม่ได้ตอนที่มันเริ่มออกมาชมโลก นี่คือเรื่องราวของชีวิตอ่อนวัยทั่วทั้งอาณาจักรสัตว์ เป็นการเดินทางไปสู่การเจริญเติบโตเต็มวัยในโลกที่เต็มไปด้วยการผจญภัย การแสวงหา และความมีชัย มุมหนึ่งในชนบทของเวอร์จิเนีย เสียงไก่ขันนำชีวิตชีวามาสู่ฟาร์ม